ในส่วนของออฟแมวนะครับออฟแมวเรามาดูออฟแมวเนาะ ออฟแมวจะเป็น enchantment นะครับ ออฟแมวตรงนี้ก็มี trick นะ เรามาที่ Advanced ครับ ตรง Beginner ไม่ต้องไปกด <laughs> คือช่วงแรกอ่ะโอเค แต่ถ้าแบบเล่นไปพักๆนึงแล้วอ่ะเล่นไปแบบ ตีบอสได้แล้ว หรือเป็น high class ไปแล้วอ่ะตรง Beginner ไม่ต้องไปดู มาดู Advanced เลย สีทองอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นออฟสีทองคือออฟพิเศษนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือโอกาสที่จะออฟติดแต่ละอย่างนะครับ แล้วอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกก็จะมีนิ้วชู นิ้วโป้งชูเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เป็นออฟที่ดีนะครับสำหรับเรานะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการันตี แต่ถ้าเป็นในภาคเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่การันตีให้นะครับ การันตีในที่นี้หมายความว่า สมมุติว่าเราตีกด enchant ไปเรื่อยๆนะครับ กด enchant ไปกด enchant ไป แล้วเรายังไม่ได้ออฟสีทองเลยนะครับ มันจะเริ่มจากสีม่วงก่อน แรกๆเพื่อนๆมาเนี่ย มันจะได้สีฟ้าแบบนี้นะครับ เห็นตรง strength ไหม เนี่ยนะครับ มันจะได้สีฟ้าอยู่ประมาณสามอัน หรือบางทีฟลุกก็ปนม่วงมาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สีม่วงอีก มันก็จะเขียนว่า ถ้าออฟไปอีกสิบครั้งนะครับ กดออฟแมวไปอีกสิบครั้ง ครั้งที่สิบเนี่ย ผมจะการันตีสีม่วงให้คุณหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับหนึ่งอย่างหนึ่งช่อง จะการันตีสีม่วงให้หนึ่งช่อง แล้วหลังจากกดได้สีม่วงแล้วเนี่ย มันการันตีสีม่วงไปแล้วนะ แล้วเราก็กดต่อไปอีก กดต่อไปอีก กดต่อไปอีก มันก็จะขึ้นมาอีกว่า ถ้ายังกดต่อไปอีกสิบครั้งเนี่ย ก็จะการันตีสีทองให้แบบนี้ที่ผมได้มานะ ก็จะการันตีให้นะครับ แต่การการันตีของเขาเนี่ยคือการสุ่ม เราเลือกไม่ได้นะ มันเป็นการสุ่มนะครับ การสุ่มตรงนี้หน้านี้เลย เขาจะสุ่มให้นะครับ ข้างบนด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีทองเนี่ยก็จะคือจะสุ่มจากข้างล่างทั้งหมด ตรงนี้นะ ตรง Special Skill นะครับ ตรงนี้นะ เขาก็จะสุ่มให้ถ้าเป็นสีทองนะครับ ก็กดนานอยู่พอสมควรนะ แต่ข้อดีก็คือการการันตีตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าผมมีเหรียญอยู่เจ็ดสิบเก้านะ เห็นไหมที่มีอยู่เจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ ถ้าผมกดไปจนหมดแล้วยังไม่ได้สีทองเลย แล้วผมก็กดปิดไปปุ๊บ หยุดไปแล้วก็เพื่อไปตามหาเหรียญมาเพื่อออฟแมวใหม่นะครับ จำนวนครั้งเหมือนแบบจำนวนครั้งที่เขาเก็บไว้ให้เราว่าเราเคยออฟไปแล้วกี่ครั้งอ่ะ แล้วเหลืออีกกี่ครั้งถึงจะได้ออฟทองนะครับ เขาจะเก็บข้อมูลไว้ให้ คือจากปกติเราออฟไปละเหลือแค่ห้าครั้ง เรากลับมาโอเคเราได้เหรียญมาละ เขาก็จะขึ้นไว้อยู่ห้าครั้งนะครับ เรากดต่อก็จะเหลือสี่เหลือสามเหลือสอง โอเค เหรียญหมดไปหามาใหม่ แล้วก็มาออฟใหม่ เมื่อกี้เหลือสองก็ออฟกดออฟอีกทีนึงก็จะเหลือหนึ่งเหลือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะได้เจอออฟทองแล้ว คือไม่ใช่ว่าหยุดพักไปปิดกากบาทไปแล้วข้อมูลที่ว่าทำไปแล้วกี่ครั้งจะหายหมดไม่ใช่ เขาจะเก็บไว้ให้นะ คือไม่โหดร้ายขนาดนั้น <laughs> คือเป็นการการันตีให้นะนะครับ ก็เป็นเป็นอะไรที่สบายใจได้นะครับ สบายใจได้ และที่สำคัญในการออฟแมวก็คือ สมมุติว่าเรากดออฟไปละ ตรงความสามารถใหม่นะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือเนาะ ถ้าเราจะเอานะครับ ถ้าเราจะเอา อันเนี้ยโอ้โหดีมากเลยอยากได้นะครับ คีบวกหก คี damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กด change นะครับ change attribute นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ ก็กด change ไปนะครับ กด change ตรงขวามือก็จะกลายมาเป็นของปัจจุบันที่อยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดเราก็ enchant ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่มีปัญหา คือไม่ใช่ว่ากดได้อันใหม่แล้วอันเก่าหายไม่ใช่นะ อยู่ที่เราตกลงว่าเราอยากจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่อยากได้กด enchant ใหม่ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมา